965 โดยกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และอมรบรรจง
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพสปสช.นะคะช่วงนี้จะพาคุณผู้ฟังไปพูดคุยกันกับคุณธนพล ดอกแก้วประธานชมรมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยค่ะซึ่งช่วงนี้คุณกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และดิฉันอมรบรรจงก็รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการพูดคุยกันกับท่านผู้ฟังค่ะสวัสดีค่ะคุณธนพลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ให้คุณธนพลแนะนำตัวนิดนึงดีไหมคะ คุณธนพลเป็นประธานชมรมเพื่อนโรคไตทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างนะคะ
ครับ
ในการดูแลชมรมของเราค่ะ
ครับ ชมรมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยปัจจุบันนี้ก่อตั้งมา ย่างปีที่10นะครับ
ค่ะ
ก็ตัวชมรมเนี่ยก็เป็นการรวบรวมข้อมูลผู้ป่วย และก็เป็นเรื่องสำคัญของตัวชมรมที่ก่อตั้งกันมาคือเรื่องการผลักดันเรื่องสิทธิประโยชน์ในการรักษาพยาบาลทั้งหมดของผู้ป่วยโรคไตนะครับ
ค่ะ ปัจจุบันมีสมาชิกชมรมเราจำนวนมากน้อยแค่ไหนคะ
ปัจจุบันนี้สมาชิกเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีเลย แต่เราไม่อยากรับสมาชิกเพิ่มเลย เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองมากกว่าเนาะตอนนี้มีสมาชิกมากกว่า 40,000 คนแล้วครับ
40,000 คนนะคะ
40,000 คนนี่แค่ของระบบหลักประกันอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ยังไม่รวมสิทธิข้าราชการยังไม่รวมประกันสังคมเลย
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้ผู้ป่วยน่าจะมีมากกว่า 70,000 คนแล้วอะครับ ปัจจุบันนี้เนาะ
ค่ะส่วนใหญ่ที่เข้ามาอยู่ในชมรมนี้ก็คือเป็นผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังไหมคะ
ครับส่วนใหญ่ เข้ามาอยู่ในชมรมเนี่ยมีทั้งผู้ป่วยผู้ดูแล และก็ คนที่อยู่ใน stage ที่กำลัง เป็นผู้ที่อยู่ในภาวะเสี่ยงนะครับที่มาเป็นสมาชิกของชมรมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวย้อนกลับไปให้เล่าถึงโรคไตสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันเผื่อว่าท่านผู้ฟังที่ฟังรายการของเราอยู่จะได้ย้อนกลับมาดูว่าเอ๊ะไม่อยากจะเข้าชมรมกับคุณธนพลล่ะไม่ใช่รังเกียจนะคะแต่ว่าอยากจะมีสุขภาพดีจะดูแล
ค่ะ อืม
ครับโรค
ตนเองยังไงจะป้องกันยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
โรคไตเนาะโรคไตเนี่ยมันเป็นภัยร้ายหนึ่งแล้วก็เป็นภัยเงียบที่มาโดยที่ พวกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะรู้ตัวได้เลยพอรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็เป็นโรคไตระยะสุดท้ายละเพราะว่าโรคไตเนี่ยสาเหตุของโรคไตจะเกิดจากความดันเบาหวาน
ค่ะ
โรค SLE อะครับโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือว่าโรคพุ่มพวงอ่ะ เนี่ยโรคหลักๆพวกนี้ คือจะเกิดขึ้น พอรักษาไปนานๆเนาะ มันก็จะเกิดทำให้ร่างกายเราเนี่ยแย่ลงพอแย่ลงก็จะเข้าไปสู่ภาวะไตวาย
อืม
ถ้าเกิดเป็นโรคเบาหวานก็ต้องควบคุมน้ำตาลให้ดีถ้าควบคุมน้ำตาลไม่ดีเนี่ย มันก็จะทำให้ไตเราเนี่ยแย่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะทำให้มีปัญหาหลายๆเรื่องแม้แต่ความดันแค่ความดันสูงตลอดเวลาก็จะทำให้ไตเราเสียอีก
ค่ะ ค่ะ
ก็คือปัญหาโดยรวมๆพวกนี้มันก็จะเป็นปัญหาที่ สะสมมานานของคนไทย
ค่ะ
เนาะก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่อยากเข้ามาเป็นผู้ป่วยโรคไตเนี่ยคือหนึ่งคุณต้องดูแลเรื่องอาหารการกิน
ค่ะ
คุณต้องดูแลเกี่ยวกับ โรคเสี่ยงต่างๆเช่นเบาหวานความดันเนี่ย
ค่ะ
แล้วคุณก็ต้องออกกำลังกาย
อืม
เป็นประจำแบบสม่ำเสมอและปัญหาโรคพวกนี้มันจะไม่ค่อยเกิด
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องอาหารการกินอาหารการกินบ้านเราเนี่ยตอนนี้ของกินเนี่ยมันจะหากินง่ายแล้วเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่เราไม่ได้ทำอาหารกินเอง
ค่ะ
ก็คือซื้อจากร้านค้าบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยอาหารพวกนี้ก็คือเขาไม่ได้คำนึงถึงคุณภาพหรอก เพราะว่าทำให้อร่อยอย่างเดียวพออร่อยก็กินเข้าไปพอกินเข้าไปก็นานๆสะสมร่างกายก็แย่ลง เนี่ยครับปัญหาของพวกนี้จะมีอยู่ประมาณขนาดเนี้ย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารเค็มเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หวานมันเค็มเนี่ยจะเสี่ยงกับผู้ป่วยโรคไตมากพอสมควรพูดถึง
ครับ
SLE มันจะพัฒนาหรือว่าแทรกซ้อนเป็นภาวะโรคไตวายเรื้อรังยังไงคะ
ก็คือพวก SLE เนี่ยนะโรคนี้คือ มันจะเหมือนกับลักษณะคล้ายๆว่าคุณต้องกินยาเป็นประจำ
ค่ะ
พอกินยาเป็นประจำยาพวก SLE เนี่ยหายไต
อืม
เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นสเตียรอยด์อะครับ
ค่ะ
ยา SLE ที่เป็นสเตียรอยด์กินไปนานๆจะไปทำลายไต จะทำลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราไม่ดูแลตัวเองก็ทำให้เราแย่ลงแล้วก็ต้องกลับมาเป็นไตวายพอเป็นไตวายเนี่ยคุณก็ต้อง ไปฟอกเลือดไปล้างไตช่องท้อง อะไรเงี้ยฮะต้องดูแลตัวเองมากๆเลยอ่ะ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เป็นเนาะแต่ถ้าเป็นแล้วเมื่อเข้าไปอยู่ในกลุ่มของชมรมผู้ป่วยโรคไตสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับหรือว่ากิจกรรมที่เราทำร่วมกันคุณธนพลทำอะไรบ้างคะ
ครับ คือตอนนี้กิจกรรมของชมรมเนี่ยนะครับชมรมเนี่ยทำคู่มือขึ้นมาเล่มหนึ่ง ทำเป็นคู่มือขึ้นมาเล่มนึงว่าเอาไว้อบรมให้ความรู้กับผู้ป่วยโรคไตเลย
ค่ะ
ในตัว คู่มือนี่ก็คือจะดูที่สาเหตุก่อนว่าโรคไตเนี่ย มีอะไรบ้าง พอมีสาเหตุแล้วก็เรื่องการรักษาเรื่องการเอาทดแทนไต
ค่ะ
แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนหลังจากภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นต่อเป็นไตแล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็แนวทางการแก้ไขหลังเกิดจากภาวะแทรกซ้อน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นตัว สิทธิประโยชน์ของโรคไตเนี่ยมีอะไรบ้าง ในปัจจุบันนี้ชมรมได้ผลักดันเรื่องสิทธิประโยชน์ของผู้ป่วยโรคไตเนี่ย เข้าถึงบริการเกือบ 100% แล้วครับตอนนี้
ค่ะ
เข้าถึงบริการเกือบ 100% นี่ทำอะไรบ้างคะ
ก็ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมปัจจุบันนี้ก็ฟอกได้ล้าง
ค่ะ
ค่ะ
ไตช่องท้องก็ล้างได้แล้วก็ ล้างไตช่องท้องแล้วก็ปลูกถ่ายไตก็ฟรีนะครับปัจจุบันนี้
โอ้แต่ก็ต้องหาผู้บริจาคไตให้ได้ใช่ไหมคะแล้วก็เข้าสู่ระบบหลักประกันก็สามารถที่จะได้รับ
ใช่ครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยโชคดีตรงที่ว่า ทางชมรมมูลนิธิโรคไตสมาคมโรคไตและอีกหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสปสช.ประกันสังคมกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับ ปีนี้เนี่ยเราทำโครงการ ถวายเป็นพระราชกุศลเนี่ยครับเรื่องการปลูกถ่ายไตถวายเป็นพระราชกุศลเนี่ยจำนวน600ไตครับปีนี้
ค่ะ ก็รณรงค์
โครงการนี้จะเริ่ม เปิดตัวโครงการเนี่ยเปิดไปแล้วเมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์โครงการนี้จะเริ่มใช้ วันที่2 เมษายนแล้วก็ไปสิ้นสุดเดือนเมษายนปี59ครับ
ค่ะสมาชิกผู้ป่วยโรคไตก็อยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็รอผู้ ที่จะบริจาคอวัยวะเข้ากันได้ก็สามารถที่จะเข้ารับการผ่าตัด
ครับตอนนี้ก็มีผู้ป่วยที่รอรับไตอยู่ปัจจุบันนี้ประมาณ 4,500 คนครับ
โอ้
โอ้4,500 คนเลยนะคะ
นะครับ 4,500 คนเนี่ยตัวเลขกลมๆเลยครับ
ค่ะ นะคะ
ปีหนึ่งนี่จะได้รับบริจาคไตนี่ประมาณเท่าไหร่คะคุณธนพลที่จะไปปลูกถ่ายให้จะถึง 3,000 4,000 ราย 4,000 3,000 4,000 คนได้ไหมคะ
ไม่ถึงหรอกครับเพราะว่าปีแต่ละปีเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ400บ้าง300บ้าง500บ้างแล้วแต่เนาะแล้วแต่ที่ผู้บริจาคจะบริจาคให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็เชิญ
แต่ปีนี้เนี่ย
ค่ะ
พอทำเป็นโครง การถวายเป็นพระราชกุศลก็น่าจะมีผู้บริจาคไตเยอะขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าบริจาคไตไม่ว่าการบริจาคร่างกาย ของคนคนหนึ่งเนี่ยช่วยชีวิตคนได้อีกหลายคนนะครับ
อืมนะคะอันนี้
ค่ะ
ไม่ได้ช่วยได้แต่ไตอย่างเดียวเนาะแม้แต่ดวงตาปอดตับหัวใจ
ก็ ค่ะ
และก็ เลนส์อะไรเงี้ยอุปกรณ์ต่างๆในร่างกายเราเนี่ยให้กับคนเนี่ยประมาณ
ได้หมดเลย
10กว่าคนนะครับ
ค่ะก็จะเห็นว่าสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพที่ผู้ป่วยโรคไตพึงได้รับจากสปสช.ก็มีตั้งแต่สิทธิในการฟอกล้างไตด้วยเครื่องไตเทียมสิทธิที่จะได้รับการฟอกล้างไตผ่านทางหน้าช่องท้องซึ่งตรงนี้ต้องทำเองแล้วก็สิทธิที่จะรับการ
ครับ ปลูกถ่ายไต
ปลูกถ่ายไต ยารักษาต่างๆนะคะอยู่ในสิทธิประโยชน์ไหม
ยารักษาต่างๆปัจจุบันนี้ใช้ยาได้ทุกตัวในบัญชียาหลักทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เพราะโรคไตนี่เป็นยาที่ใช้อยู่ในบัญชียาหลักทั้งหมดและก็หลังจากผ่าตัดแล้วก็ยังมียากดภูมิเนี่ยที่เขาว่าราคาแพงๆเนี่ยปัจจุบันนี้สปสช.ก็ให้ครับ
อืม
ปัจจุบันนี้ผมบอกได้เลยว่าแล้วกล้าพูดได้เลยว่าสปสช.เนี่ยดูแล คนป่วยในระบบหลักประกันเนี่ย ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงสิทธิการรักษาเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็น 100% นะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้คนป่วยเนี่ยที่สาเหตุที่เข้าไม่ถึงการรักษานี่ก็เป็นจาก ระยะเวลาในการเดินทางของผู้ป่วยเองนะครับส่วนใหญ่ที่จะไปมาลำบากแต่ส่วนใหญ่แล้วปัจจุบันนี้เรื่องการรักษาเนี่ยผู้ป่วยเข้าถึงบริการหมดนะครับ
ค่ะกว่าที่เราจะได้รับสิทธิประโยชน์ในส่วนนี้ค่ะคุณธนพลจำเป็นจะต้องเข้าไปพูดไปคุยกับสปสช.กับกระทรวงสาธารณสุขหรือว่ากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมคะ
คือสิทธิประโยชน์ของโรคไตเนี่ยมันไม่ใช่ได้มาตั้งแต่ในอดีตไม่ได้จับให้เนาะมันเป็นการ
ค่ะ
ต่อสู้มากับของคนป่วยแต่ยุคในอดีตตั้งแต่ประมาณปี 49 เนาะตั้งแต่ยุคลุงสุบินเนี่ยครับลุงสุบินเนี่ยประธานคนแรกของชมรมเพื่อนโรคไตครับ
ค่ะ โอ้ได้ข่าวว่าคุณลุงสุบินเสียชีวิตแล้วใช่ไหมคะเห็น
ก็ต่อสู้มายุคนั้นเนี่ย ใช่ครับปัจจุบันนี้ลุงเสียชีวิตแล้วแล้วก็ผมก็มาดูแลองค์กรนี้แทนลุงสุบินนะครับ
ค่ะท่านเสียชีวิตแล้วค่ะ ค่ะ
นะคะก็นี่คือสิทธิประโยชน์ที่จะมอบให้กับผู้ป่วยนะคะ เท่าที่คุณธนพลได้ทำงานกับผู้ป่วยแล้วก็เครือญาติมาเนี่ยค่ะมีอุปสรรคอะไรไหมคะที่ทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถที่จะเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆที่เรามอบให้ได้อะค่ะ
เพราะตอนนี้ที่ผู้ป่วยเนี่ยที่ยังเข้าไม่ถึงบริการเนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นส่วนน้อยเนาะ
ค่ะ
ที่มีคนอีกกลุ่ม ที่เข้าไม่ถึงบริการคือที่เป็นคนไทยไร้รัฐนะครับคนไทยขอบครับที่เป็นคนไทยที่
อ๋อค่ะ ไร้สัญชาติ
เป็นคนไทยไร้สัญชาตินะครับที่ยังเข้าไม่ถึงบริการแต่ตอนนี้เราพยายามจะผลักดันให้คนกลุ่มนี้เข้าถึงบริการครับตอนนี้ทางชมรมกำลังช่วย
ค่ะ ค่ะ
คนพวกนี้อยู่ครับตอนนี้
กระบวนการทำยังไงคะ
กระบวนการทำยังไงมันก็ต้องหาข้อมูลหลายๆทางครับ
ค่ะ
หาเครือข่ายและหาเครือข่ายหลายๆภาคส่วนที่เข้ามาช่วยกันแล้วก็ช่วยกันผลักดันครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าการทำงานกับ คนที่ไม่มีบัตรประชาชนเนี่ย คือหลายคนเนี่ยมันจะมองเราอีกหลายเรื่องว่าเรียกเก็บผลประโยชน์หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวชมรมเนี่ยตั้งมาไม่เคยแสวงหาผลประโยชน์เลยชมรมไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินสะสมครับได้มาเท่าไหร่ช่วยเหลือผู้ป่วยหมด
ทั้งหมดเลยนะคะที่ทำแล้วก็นอกเหนือจากในส่วนของ
ค่ะ
กลุ่มของคนไทยที่ไร้สัญชาติเอ๊ะเห็นข่าวเหมือนกันนะอย่างสปสช.เขาก็พยายามที่จะให้คนไทยที่ ไร้สัญชาติเนี่ยเข้าถึงบริการต่างๆค่ะเพราะเกี่ยวเนื่องกับ
ใช่ครับก็คือทุกภาคส่วน
ทุกภาคส่วนเนาะที่ทำในส่วนนี้
ช่วยกันออกมาผลักดันไงครับ
ค่ะ อ่ะอันนี้ก็
เพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นพี่น้องกันหมดเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยครับต้องดูแลรักษา ต้องช่วยกันต้องช่วยกันไม่คิดว่าคุณเป็นคนต่างด้าวเป็นอะไรไม่คิด ทุกคนคนไทยเกิดในพื้นแผ่นดินไทยต้องช่วยกันออกมาปกป้องสิทธิประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ของคนไทยช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะทีนี้ประชาชนทั่วไปอะค่ะคุณธนพลสามารถที่จะเข้าไป ดูกระบวนการขั้นตอนการเข้าถึงสิทธิ์ของทางชมรมได้ยังไงบ้างคะมีช่องทางไหนบ้างไหมคะ
อ๋อทางชมรมเนี่ยครับก็คือดูทาง Facebook ชมรมได้เลยครับ Facebook ชมรมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือในตัว Facebook จะเข้าไปจะมีคนตอบกระทู้มี
อืม
เรื่องราวความเคลื่อนไหวทุกวัน
ค่ะ
ในตัว Facebook แล้วก็ หรือว่า ในตัวหน้าเพจเนี่ยจะมีเบอร์ผมอยู่
ค่ะ
ทุกคนโทรตรงมาที่เบอร์ผมได้เลยครับ
ชื่อ Facebook อะไรคะ
อะไรนะครับ
Facebook ชื่ออะไรคะ
ชมรมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยครับ
อ๋อตามนี้เลยนะคะ
อ๋อตรงตัวเลย
ครับ
ชมรมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
ในส่วนของการดูแลเราแยกส่วนไหมคะผู้ป่วยดูแลยังไงผู้ดูแลผู้ป่วยคนที่อยู่ในภาวะกลุ่มเสี่ยงเรามีการแบ่งแยกวิธีการดูแลยังไงไหมคะ
เพราะว่าเรา มี คู่มือเรามีคู่มือการดูแลเราพร้อมที่จะ
ค่ะ
แบ่งปันให้กับสมาชิกเราครับเรามีคู่มือเรามีคู่มือมีจดหมายข่าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พร้อมแบ่งปันให้กับเพื่อนสมาชิกเราครับ
ค่ะ
อย่างคู่มือนี้ถ้าประชาชนทั่วไปที่ฟังรายการเราอยู่ในตอนนี้สนใจค่ะคุณธนพลในหน้า Facebook เนี่ยดาวน์โหลดได้ไหมคะหรือว่าขอรับยังไงได้
ก็คู่มือเนี่ยปีนี้เนี่ยยังพิมพ์ไม่เสร็จนะครับแต่ก็น่าจะได้สักประมาณ 5-6 พันเล่มนะครับแต่ก็ถ้าจะรับเนี่ยครับมาขอรับได้ที่ชมรมเพื่อโรคไตแห่งประเทศไทยอะครับ
ค่ะ ตั้งอยู่ที่ไหนอะคะ
อนุสาวรีย์ชัยซอย 7นะครับ
อ๋อน่าจะอยู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิซอย 7อยู่ใกล้ๆกับมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภค
อยู่ ที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคอะครับ
อ๋อเพื่อผู้บริโภคนะคะ
อยู่ที่เดียวกัน
อยู่ในตึกเดียวกันครับ
ค่ะ นะคะนอกจากการให้คู่มือการให้ข้อมูลเรามีการช่วยเหลือมาตรการอื่นๆด้วยไหมคะ
ก็ คือเข้ามาหาเราเนี่ยเราดูแลคุณ
ค่ะ
จนเข้าถึงบริการ
ค่ะก็คือไปแสดงความจำนงต้องการให้ชมรมเพื่อนโรคไตให้การช่วยเหลือนะคะก็จะมีทั้งให้ข้อมูลให้คำปรึกษาแล้วก็พาไปถึงพื้นที่ของการรับสิทธิ์แบบนั้นถูกต้องไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
อย่าง
คือเราจะประสานให้คุณทั้งหมดตามกระบวนการที่เราทำให้กับทุกคน
ค่ะ
เราจะดูแลคุณเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดครับ
ค่ะ
ค่ะก็อยากจะให้คุณธนพล เล่าให้ฟังหน่อยนึงไหมคะเคสหรือว่ากรณีของผู้ป่วยที่เข้าถึงยากอย่างอยู่บนเกาะอยู่บนภูเขาหรืออยู่ในพื้นที่ที่ติดต่อค่อนข้างจะยากลำบากเนี่ยอย่างสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เขาส่งน้ำยาฟอกล้างไตหรือว่าเข้าไปดูแลผู้ป่วยที่เป็นไตวายเรื้อรังเป็นยังไงบ้างยกตัวอย่างสัก 1-2 ตัวอย่างก็ได้ค่ะ
คือตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งน้ำยาถึงผู้ป่วยเนี่ยปัจจุบันนี้ปัญหาเนี่ยมันไม่มีแล้วเนาะเพราะว่าการส่งน้ำยาเนี่ย
อ๋อแก้ได้แล้วใช่ไหมคะ
คือมีบริษัทน้ำยาเนี่ย จะมีรถของไปรษณีย์เนี่ยส่งน้ำยาให้ถึงบ้านเลยครับปัญหาไม่มีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคือการบริหารการจัดการเนี่ยสปสช.เป็นคนดูแลระบบดีมากครับ
ค่ะ
ผมกล้าพูดได้เลยว่าระบบสปสช.ดูแลทั้งหมด
นะคะก็มีระบบเรื่องของการให้การบริการการดูแลนะคะแล้วก็การช่วยเหลือเรื่องของสิทธิต่างๆด้วยนะคะย้อนกลับไปที่คุณธนพลบอกตั้งแต่แรกว่าที่จริงแล้วเราไม่ได้อยากให้ชมรมของเราเนี่ยมีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้น
ครับ ใช่ครับ
<laughs> เพราะนั่นหมายความว่าคุณต้องป่วยแล้วนะคะแล้วก็เข้ามาขอรับการบริการนะคะก็ต้องพูดถึงอวัยวะที่เราเรียกเขาว่าไตในร่างกายเราสักหน่อยนะคะก็คืออย่างที่คุณธนพลบอกมาว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินยูกยาต่างๆเนี่ยสุดท้ายมันจะไปลงเอยที่ไต มันเกี่ยวข้องกันยังไงคะอาหารยาต่างๆที่เรากินทำไมมันถึงต้องไปลงเอยที่อวัยวะที่เรียกว่าไตของเราคะ
ว่าไตเนี่ยนะครับตัวไตจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือไตเนี่ยหนึ่ง เป็นตัวที่ขับของเสีย
ค่ะ
ถูกไหมครับขับของเสียเป็นตัวที่ผลิตเป็นด
ค่ะ กรองของเสียขับของเสียค่ะ
ี ครับผลิตวิตามินดี
ค่ะ
ผลิต ตัวอีโป้ตัวยาที่กระตุ้นเม็ดเลือดแดงตัวกระตุ้นเม็ดเลือดแดงเนี่ยก็ต้องผลิตเม็ดเลือดแดง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผลิตเรนินก็คือตัวควบคุมความดันนะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับคือตัวสำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ดูแลร่างกายเรากินเค็มเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้ไตเราแย่พอไตเราแย่เนี่ยมันก็จะ ผลิตเรนินไม่ได้ผลิตเรนินไม่ได้ก็ความดันไม่ได้พอควบคุมความดันไม่ได้ก็บางคนก็เส้นเลือดสมองแตกพิการไป
ค่ะ อืม
บางคนเส้นเลือดไตแตก เป็นเพราะไตเนี่ยมันจะมีหน่วยอยู่หน่วยไตอยู่ในตัวไตเนี่ยประมาณล้านหน่วยถ้าถูกทำลายไปอะไรไปมันก็เป็นไตวายก็ต้องไปฟอกเลือดไปเครื่องไตเทียมหรือว่าไปล้างไตช่องท้องครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะอ่ะเท่าที่เวลาอำนวยนะคะสัญญาณโทรศัพท์คุณธนพลดูจะค่อยๆเลือนลาง <laughs> คุณธนพล ทางชมรมเราเองต้องการการสนับสนุนอะไรจาก ส่วนกลางหรือว่าส่วนอื่นๆยังไงบ้างไหมคะ
ตอนนี้
ค่ะ
เราก็อยากให้ทุกภาคส่วนนะครับ
ค่ะ
ที่จะเข้ามาสนับสนุนชมรมเนี่ยเรายินดีรับทุกภาคส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้าน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าผู้มีจิตศรัทธาที่จะบริจาคเงินให้กับชมรมเนาะ
ค่ะ
ก็คือ คุณบริจาคมาเท่าไหร่เนี่ยคุณสามารถตรวจสอบได้
แล้วก็เราไปทำกิจกรรมเพื่อสมาชิกจริงๆนะคะในส่วน
นะครับ
ค่ะ
ใช่ครับเราทำเพื่อสมาชิกจริงๆทุกอย่างมีการตรวจสอบทั้งหมด
นี้ อย่างกิจกรรมอื่นๆที่เราจะเจอกับสมาชิกเนี่ยมีบ้างไหมคะอย่างเช่นเจอกันทุกเดือนหรือว่าเจอกันวันสำคัญสำคัญอะไรแบบนี้ค่ะคุณธนพล
คือเราจะเจอกันทั้งประเทศไทยเลยเนี่ย ปีละครั้งครับ
ปีละครั้งนะคะส่วนใหญ่เจอกันวันไหนอะคะ
เนี่ยปีนี้ก็เตรียมที่จะจัด อยู่ในกรุงเทพเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็จะเชิญทุกผู้ป่วยตัวแทนผู้ป่วยโรคไตเนี่ยทุกจังหวัดของประเทศไทย
ปี มาเจอกัน
มาเจอกันครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ชมรมเพื่อนโรคไตเนี่ยมีเครือข่ายเนี่ยอยู่ทั่วประเทศไทยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สมมุติว่าจังหวัดไหนมีปัญหาผมก็จะโทรคุยกันว่ามีปัญหาแบบนี้มีปัญหาแบบนี้นะต้องแก้แบบนี้ จังหวัดนู้นมีปัญหาแบบนี้ต้องแก้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยครับคือส่วนใหญ่เราจะใช้การประสานเรามีเครือข่าย อยู่ทั่วแล้วครับตอนนี้
ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางสปสช.เข้าไปสนับสนุนถ้าไม่สะดวกที่จะไปพูดคุยกันกับทางชมรมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยสายด่วน1330พอจะช่วยได้ไหมคะคุณธนพล
ได้ครับ1330ก็บริการสุดยอดอยู่แล้วครับปัจจุบันนี้เนาะก็บริการ24ชั่วโมงอยู่แล้วก็
ค่ะ
คือคุยถ้าคุยกับทางชมรมเนี่ยได้ข้อมูลไม่ละเอียดหรือว่าคุยทาง1330ไม่ละเอียดก็ใช้2หน่วยงานเนี้ยประสานซึ่งกันและกันได้ครับ
ค่ะจะได้ช่วยกันดูแลผู้ป่วยซึ่งโรคไตวายเรื้อรังก็เป็นโรคที่ต้องรักษาอย่างต่อเนื่องและมีภาวะแทรกซ้อนค่อนข้างเยอะเหมือนกันที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีหลักประกันสุขภาพเนี่ยค่ะคุณกนกวรรณ
ครับ
ค่ะ
ขายนา
อืม
ขายควาย
ค่ะ
ล้มละลายเลยไหมคุณธนพลสำหรับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรัง
ใช่ครับถ้าเกิดไม่มีระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยทุกคนจะต้องล้มละลายไปกับการรักษาพยาบาล
อืม
ถ้าปัจจุบันเนี่ยคนไทย ไม่ช่วยกันออกมาปกป้อง และรักษาไม่ช่วยกันออกมาปกป้องสิทธิ ไม่ช่วยกันออกมาปกป้องหลักประกันสุขภาพแห่งชาติไว้นะ ต่อไปเนี่ย ถ้าคุณไม่ช่วยกันดูแลเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยกลับถอยหลังไปเหมือนเมื่อ 12-13 ปีที่แล้วเลยนะมันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยต้องไปล้มละลายกับการรักษาพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ อืมสัญญาณคุณธนพลน่าจะขาดหายไปแล้วนะคุณอมรค่ะ
ค่ะต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะคะ
ค่ะ
คลื่นโทรศัพท์ก็มาเป็นพักๆเช่นกันแต่ว่าต้องขอบคุณคุณธนพลดอกแก้วประธานชมรมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยที่เข้ามาพูดคุยกันให้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวดิฉันย้ำนิดนึงแล้วกันค่ะทุกวันนี้นะคะในส่วนของหลักประกันสุขภาพครอบคลุมผู้ป่วยโรคไตเนี่ยตั้งแต่การไปฟอกไตด้วยเครื่องฟอกไตเทียมอันนี้ต้องไปโรงพยาบาลหรือว่าศูนย์ไตเทียมค่ะคุณกนกวรรณอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สัปดาห์นึงจะไป3ครั้ง5ครั้งแล้วแต่ว่าคุณหมอจะนัดไปนะคะนอกเหนือจากนี้ก็มีการฟอกล้างไตทางหน้าช่องท้องอันนี้ทำเองใส่น้ำยาเข้าไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็สามารถที่จะชะล้างของเสียออกมาอีกระบบหนึ่งอันนี้กว่าจะทำได้เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาอบรม
ค่ะ ต้องฝึกจนชำนาญแล้วแล้วก็กลับไปทำเองที่บ้าน
ต้องฝึกค่ะแล้วก็ ใช่
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะไต
ค่ะ
ปี 2558 ก็จะมีโครงการเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน 600 ไตโอ้ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น โครงการที่ทางการมีส่วนร่วมกับระบบหลักประกันในรายการเรานำมาพูดคุยกันกับคุณผู้ฟัง
ค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ ในช่วงนี้คุณกนกวรรณกนกวนาวงศ์ดิฉันอมรบรรจงขออนุญาตลาคุณผู้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ